สวัสดีครับผมแอนฟอร์ดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะมารีวิว Ford Everest และ Everest คันที่ผมนำมารีวิวนี้เป็น Everest รุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตอนนี้เลยนะครับเป็น Everest รุ่นสปอร์ตรวมถึงตัวนี้นะครับบวกแพ็กเกจเสริมเข้าไปด้วยนะครับ ราคาจำหน่ายของตัวรถจะอยู่ที่ 1,577,000 บาทอันนี้บวกค่าแพ็กเกจบวกค่าสีเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ รายละเอียดต่างๆของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ Everest นะครับตัวสปอร์ตเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรแล้วยังจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับ รายละเอียดการตกแต่งนะครับคันนี้แต่งแบบแนวสปอร์ตครับโดยใช้ชุดแต่งของตัว VICTOR ชุดแต่งของตัว VICTOR จะประกอบไปด้วยกระจังหน้าครอบกันชนด้านหน้าแล้วก็คิ้วล้อแล้วก็ครอบกันชนด้านหลังครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่กระจังหน้าเดิมผมคืนให้ครับตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ3มิตินะครับสีดำด้านทั้งชิ้นเสริมความดุดันให้กับด้านหน้าของรถครับตัวกระจังหน้ามาพร้อมกับตัวหนังสือ Ford นะครับที่เป็นสีดำตัวหนังสือ Ford ลูกค้าสามารถเลือกได้กระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งครับทำให้ด้านหน้าเนี่ยเขาดูมีความดุดันดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นตัวกระจังหน้าตัวนี้เพิ่มในส่วนของไฟ LED ที่บนกระจังหน้าให้ครับไฟ LED ลูกค้าอยากติดเพิ่มหรือไม่ติดแจ้งกับผมได้เลยและเวลาที่เราเพิ่มแพ็กเกจเสริมเข้าไปแล้วเราจะได้ในส่วนของกล้องด้านหน้ารถครับกล้องจะอยู่ใต้โลโก้ Ford ได้มุมองศาเดิมนะครับแล้วก็จะมีตัวกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับกับตัวกระจังหน้าให้ด้วย เอเวอเรสต์รุ่นสปอร์ตจะมาพร้อมกับตัวหนังสืออะคริลิกที่บนฝากระโปรงคำว่าเอเวอเรสต์ให้ทุกรุ่นครับส่วนรุ่นอื่นลูกค้าอยากติดแจ้งผมได้เลยครับไฟหน้าเป็นไฟ LED รูปทรง C-clamp นะครับ ไฟเป็นไฟแบบ multi-reflector ให้ลำแสงสีขาวครับในส่วนของตรงกันชนด้านหน้าครับตัวนี้นะครับเป็นงานครอบนะครับของตัว VICTOR และตัวนี้นะครับมีความพิเศษก็คือจะมีตัวหนังสือนะครับติดที่ตรงแข้งกันชนด้านหน้าว่า VICTOR นี้ตรงรุ่นงานแท้สวยเลยนะครับตัวครอบตัวนี้นะฮะด้านหน้าเขาตัดด้วยกันหมด3สีคือสีขาวที่เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านแล้วก็สีดำเงาแข้งกันชนด้านหน้านี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกสีได้รวมถึงตรงอื่นๆลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้แพ็กเกจเสริมที่เราเพิ่มนะครับเราจะได้ในส่วนของเรดาร์ด้านหน้ากล้องด้านบนตรวจจับคนเดินถนนมีระบบเบรกอัตโนมัติมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดครับ ไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอกเดิมครับเป็นไฟ LED ที่ให้ลำแสงสีขาวครับและ Everest Sport เนี่ยตรงกรอบของไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบสีดำเงามาอยู่แล้วครับอันนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยครับ ด้านข้างตัวรถครับสำหรับตัว VICTOR ตัวนี้นะครับติดในส่วนของคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วและคิ้วล้อเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเรียบเลยนะครับเขาจะมีลายนิดนึงนะครับทำให้ตัวด้านข้างดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น VICTOR นะครับเขาจะเก็บงานด้วยขอบยางนะครับซิลิโคนตรงนี้นะฮะยางตัวนี้นะครับเก็บทั้งในส่วนของตรงกันชนแล้วก็คิ้วล้อในอนาคตนะครับถ้าเราเบื่อแล้วถอดออกนะครับก็จะไม่ทิ้งคราบเอาไว้ครับ โช้คอัพนะครับของตัว EVEREST นะครับจะได้ในส่วนของโช้คอัพแบบ monotube และ EVEREST Sport เนี่ยจะได้ล้อแม็กขนาดขอบ 20 นิ้วสีดำเงาจากโรงงานมาเลยครับ EVEREST จะได้ดิสเบรกนะครับในส่วนของด้านหน้าและด้านหลังครับ ตัวนี้นะครับเบรกเป็นเบรกไฟฟ้าแบบ Electric Brake Booster นะครับ ตัวล้อนะครับตัวนี้ขอบ 20 จับคู่มากับยางของ Goodyear ครับ ยางนะครับตัวนี้ซีรีส์อยู่ 255 55 R20 นะครับตัวนี้ให้ความนุ่มเงียบเกาะถนนดีนะครับ ขับดี แล้วก็ Everest Sport นะครับในส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชายบันได แก้มด้านข้าง กระจกมองข้างตัวมือเปิดรวมถึงราวหลังคารถนะครับ จะเป็นแบบสีดำมาอยู่แล้ว หลังคาของคันนี้ wrap สติกเกอร์เป็นแบบสีดำด้านครับ ตัวสติกเกอร์เวลาที่เรา wrap ไปแล้วจะเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถทำให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ ตัวสติกเกอร์มีลูกค้าเลือก 2 สี คือสีดำด้านแบบนี้หรือสีดำเงา ส่วนรุ่นสปอร์ตเขาจะมีอะคริลิกตัวหนังสือคำว่าสปอร์ตนะครับที่ข้างประตูนะครับทั้งสองฝั่งเลย ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างจะเป็นไฟเลี้ยวที่เป็นไฟ LED และเวลาที่เราเพิ่มแพ็กเกจเสริมเข้าไป เราจะได้blind spot เตือนกันชนด้านข้างด้วยครับ แล้วก็มีกล้องด้านข้าง มือเปิดเป็นสีดำเป็นแบบ Smart Entry เพียงเราพกกุญแจแล้วสอดมือเข้าไปนะครับ รถทำการปลดล็อกรถให้ครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ ภายใน Everest Sport เนี่ยจะเป็นแบบสีดำเลย แล้วก็ตัวนี้ได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ พร้อมระบบปรับดุลหลังแบบไฟฟ้าเบาะจะเป็นเบาะสีดำเดินด้วยด้ายสีดำเบาะมีขนาดใหญ่นั่งสบายแล้วปั๊มนะครับคำว่าสปอร์ตมาให้ที่ตัวเบาะเลยสวยงามเลยนะครับ ลายลวดลายนะฮะสวยงามตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมาก ๆเลยนะครับ ตอนนี้จะสังเกตช่วงนี้ที่ผมลงคลิปนะครับ จะเป็น Everest Sport ทั้งหมดเลยนะฮะสวยเลยนะครับ เพิ่มแพ็กเกจแล้วเราได้ในส่วนของหน้าจอนะครับจาก 10 นิ้วเป็น 12 นิ้วนี่มีกล้อง 360 องศามาให้ด้วยนะครับ แอร์เป็นแอร์แบบอิสระปรับแยกซ้ายขวาจอเป็นแนวตั้งนะครับ ใช้งานง่าย สามารถเชื่อมต่อเป็น CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สายครับ ส่วนแอร์ตัวนี้นะครับ นอกจากมีระบบสัมผัสแล้วด้านล่างของตัวจอเนี่ยเขาจะมีแบบ manual มาให้ด้วย มีแท่นชาร์จแบบไร้สาย เกียร์นะครับอัตโนมัติแบบ 6 สปีด ปรับตั้งหน่วงเกียร์ได้ครับ มีโหมดการขับขี่ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า พร้อมระบบออโต้โฮพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับตั้งหน่วงตามความเร็วของรถยนต์ รวมถึงพวงมาลัยตัวนี้นะครับ ปรับได้ 4 ทิศทางสูงต่ำเข้าออกนะครับ แล้วก็เวลาที่เราเพิ่มแพ็กเกจแล้วจาก Cruise Control จะเป็น Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go นะครับ ถึงจุดหยุดนิ่งเลย มี Lane Centering Lane Keeping แล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ ตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะครับ แล้วด้านขวาปรับในส่วนของหน้าจอ หน้าจอด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ เป็นแบบดิจิตอลใหญ่ชัดเจนสวยงามเลย มีโหมดการขับขี่ให้เลือก 4 โหมดนะครับ มีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่น ระหว่างที่เราขับอยู่เราสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้เลยครับ กระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องต่อ USB ด้านหลังของกระจกมองหลังครับ ระบบไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบออโต้อยู่แล้วนะครับ รวมถึงปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำได้ ปรับความสว่างหน้าจอและความสว่างภายในห้องโดยสารครับ มีไฟตัดหมอกด้านหน้าไฟตัดหมอกด้านหลัง ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ภายในจะเป็นโทนสีดำแล้วก็หลังคาเนี่ยจะเป็นสีเทาทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยดูกว้างโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้น ฟิล์มที่ผมติดให้เป็นฟิล์มแบบเซรามิกนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายนอกรถเลยครับ สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยความเป็นสปอร์ตเนี่ยเขาลงตัวมากๆ และ Everest Sport นะครับ จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ที่จะได้ไฟท้าย Signature ไฟท้ายที่เป็นไฟ LED ของ Ford ดูทันสมัยสวยงามชัดเจน และตัวรุ่นสปอร์ตเนี่ยตัวหนังสือของ Everest เขาจะเป็นแบบสีเทานะครับ ส่วนโลโก้ Ford ด้านหลัง เขาจะเป็นแบบสีดำมีกล้องมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบสัมผัสแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ เบาะพับเรียบนะครับได้ทั้ง 2 จุดนะฮะในส่วนของแถว 3 และแถว 2 นะครับ โช้คขนาดใหญ่ครับ ตัวนี้เบาะพับเรียบได้เลย ไฟภายในห้องโดยสารเป็นไฟ LED ที่ให้ลำแสงสีขาว มีอะคริลิกคำว่าสปอร์ตที่ฝาท้ายมาด้วยเซ็นเซอร์ด้านหลังมี 4 จุด และด้านหลังตัวที่ผมบอกก็คือชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR ครับ ตัวนี้ตัดด้วยกันทั้งหมด 3 สี คือสีขาวที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยสีดำด้าน แล้วก็สีดำเงา สีดำด้านตัดในส่วนของปลายท่อไอเสียนะครับ ปลายท่อไอเสียตัวนี้เนี่ยทำมาใหม่นะครับ จะไม่เหมือนกับ VICTOR รุ่นอื่นๆ ตัวนี้จะทำมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ สวยงามเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ อันนี้ทำมาเป็นลักษณะเด่นเลย ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นของเดิมเขาจะเป็นรูปแบบ infinity นะครับ โช้คอัพอยู่นอกคัสซีนะครับ ตัวนี้โช้คอัพเป็นแบบ monotube และช่วงล่างของ Ford เนี่ยเขามีวัดลิงก์เซนเซอร์ด้านหลัง 4 จุดมีระบบเบรกให้อัตโนมัติด้วยนะครับ มีเตือนกันชนด้านท้ายด้วย ไฟตัดหมอกมีขนาดใหญ่ครับ ตัวนี้สวยงามครับ แล้วก็จับคู่มากับ Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go ตัวนี้นะครับ เวลาที่มีรถมาตัดหน้ามีคนเดินตัดหน้ารถเบรกให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ Adaptive Cruise Control เนี่ยเนียนมาก ๆ ครับ และหากลูกค้าท่านใดครับ ที่กำลังมองหา Ford Everest ไว้เพื่อใช้งานอยู่หรือ Ford รุ่นใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับ ยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการครับ อุปกรณ์ที่ผมติดให้ทุกชิ้นมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบการที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงวนใจแดงสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวเข้าเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ